Fuck this shit, I'm out. Fuck this shit, I'm out. No thanks. Don't mind me. I'ma just grab my stuff and leave. Excuse me, please. Fuck this shit, I'm out. Nope. Fuck this shit, I'm out. Alright then.
พูนบ้านน้อย
อยู่บ้านเล็ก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 
Marked a location. Location.
อืม
ว่าแม่นบักนี่นะ
คมกริบ ลมคมกริบ
เจ็บเจ็บเจ็บบ้านเล็กเจ็บเจ็บเจ็บขึ้นเลยโดง โอ้โหมุมว่ะ
ฮะ
เอื้อ
คันลงมา
เอื้อ
เออ อูซี่เนาะ ชนเลย อย่าอยู่แบบนี้ว่าเอา ปุ๊บปึ้ม กันยัดเลย
ไม่ต้อง เขาเลยเด้อ บ่จอดทับเด้เดี๋ยวถึงยิง
นั่นเสียบไปบ้านเสียบหินก็ได้
โอ้โหน็อกคนแรกเลยครับ
ถึงไหวปะ
นี่ตึกไว้นี่หน้าต่างซ้ายเจ้านี่สามหน้าต่างนี่บ่หันนี่
อุ้ยบักฮาเฮ้ยบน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 สุดเลย
อุ้ยข้างบนหัว
เออ
เหี้ยระเบิดไอ้เบสโอ้โห
เออ
เฮ้ยมันน็อกมันน็อกมันน็อก
แมนแมน
โอ้โหจะชุบใครก่อนดีเนี่ย โด่งปาระเบิดกันไปดิมันน็อกว่ะ
Enemies ahead!
ผมก็คานอยู่หน้าพี่เนี่ยผมเนี่ย
ไอ้โด่งเนาะ
อ้าว เออ
เดี๋ยวไอ้ชูเองไปเล่นคนมีเลือดไปเล่น เอา
หนูจะขึ้นแล้วนะงั้นนะ
จะมี จะมียาบ่นะ
หนูไม่ไหวละ
บัว
ฮาด งึดหลาย
ดึกระเบิดไปใส่กระถือ
เฮ้ยมันน็อกสองแล้วว่ะ
โอ้ซื้อกันหลายปาน
มันกันนอกระเบิดกูตัวหนึ่งมัน
อืม
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาหน่อย
เข้ามาแล้ว
ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย เออข้างหลังข้างหลังเออบักแหงมึงเอ้ย เบิร์ดตี ดูเลือดแต่ละคนนะคะทุกคน
เจอไซก้ากูไปดิไอ้สัส
นี่แหละหลบไปลอยกวางหัน ห้องจุดเดือดนี้
หลายตีใช่ไหมอ่ะ
น้ำมัน
เออเยอะจริงเยอะจริง
มันอย่างนี้เทพเจ้างู
เบสไปเก็บคูณหกหนูดิ
ไม่ได้เก็บ
ก็หนูให้ไปเก็บ
มาแล้ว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 
เออ
โอ้ยเหี้ยไม่น็อก เฮ้ยมันจะน็อกแล้ว
มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
เที่ยไม่ลง อะไรวะ
เอาเหี้ยไม่น็อกได้ไง
ดองเล่นหนังดอง
อืม
ไอสัตว์ตัวโกงลง
ฮะ
อู้ตัวสมพูบอลงเลยวะ
มีโตป่ะนี่
ตีหนึงยังวะ
ไม่ใช่ละ
น้ำห้องนี่แหละ
อ๋อหูจักละ กูถือกี่ละละดงกูว่า
<laughs> เฮ้ยฟังใส่กับมีเหรอพี่
มันต้องขึ้นชั้นสองละฟังใส่
ไหนๆมันอยู่กำแพงแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮีย F4 พร้อมนะ
โอ้ โหมากอีกแล้วโคตรแม่งเลย
เฮ้ยเฮียหูใหม่เลยวะ <laughs> โอ้ เบียร์ไม่แหลมมากว่ะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงถึงไม่ซ้ำมึงเลยบอก
สวัสดีครับ เอออ้าวเว้ยเอ้ยมันยิงกำแพงใส่ข่อยเหรอมันก็ยิงหัวข่อย
ดู
เฮ้ยตีหนึ่งไหม
อีกแล้ว
<laughs> ว่าตีหนึ่งอีกแล้ว
เอาเปรียบกูอีกแล้ว ย่างติดกันด้วยดวงมัน
อืม มาแล้วป่ะพี่มาแล้ว
เอาไหนรับเลยลุย
รับก็ได้เอา คนมาไหว
ทางกำแพงนี่วะ
หลายแต่วะ จะอยู่ข้างล่างกันปะ
เออ
ตายได้ตายไปก่อน ไอ้เบลเข้ามาอย่างเงี้ยเขาแล้ว เออ
ใช่ล่ะ
เทิงเทิง
อ๋อมันก็ไม่มีเสียง อ๋อ เอาอันกูก็เห็นมันอยู่ข้างล่างมันขึ้นไปทางไหน
มันขึ้นว่าสัตว์สอง
นี่จ่าย400ป่ะ
นั่นนั่นนั่นมีคนมีคน
หรือ300
เขี่ยบอทนี่หว่า
แน่
เออถึงยิงถึงยิง โอ้โอ้
อืม
นี่
เออเออน็อกน็อกน็อก
บูแคม
สุดท้าย
มันอยู่ประตูไหม
เอาเปิดนอกเปิดนอกเปิดนอก
เปิดน็อก มันอยู่ประตูมันอยู่ประตู จังสี่แล้วข่อยจะได้มาแลนน้ำเจ้าเห็นบ่เจ้ามักชุบ ข่อยหู้ข่อยหู้
สุกป่ามึงติกูปล่อยได้ป่ะ หนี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 
ตึกไหว
เอา กระเป๋าหนึ่งบัดเกมไปลุย กระเป๋าบ่เคยเต็ม
หอนครับ เหมือนเห็นเมื่อวานไปทีนึงละ
ในเว็บใช่ไหมพี่ขึ้นเขาเต็มเลย
ไม่ไม่ เราขึ้นเขาดีก่อนเดี๋ยวบูแคมมันยิงเรา เออข้างหน้ามีคนสวย
ก็น้องโด่งมันบอกอย่างนี้ไอ้เคี้ยโด่งเบอร์4อ่ะ
โอ้ยเหี้ยเฮ้ยคมเลยวะ
นี่ไง นี่ไง กูต้องวิ่งกลับไปไอ้จัด
ฟาดมันคมแห้งพี่
ล่มสองแล้วพ่อม
ข้างหน้า
โบ้ยมูเลยตายก่อนดง
อุ้ย
นั่น
โอ้
โอ้ย
คมคม
วิบวับวิบวับมึงพะละดง มึงบ่ล้มกูบ่ต้องกลับมาเนี่ยเห็นบ่
เออ
มันนอนอ่ะ
อย่าบ่บัดนี้
โอ้บ่มีแล้วเนาะ ยาก็บ่มี
โอ้
เนี่ยมันวิ่งอยู่
ยาน้ำมีบ่
บ่มีบ่มี
หันขึ้นมาได้ไหม
เดี๋ยวมึง ปั๊มเดียวกัน
ไป ซอยหมู่เฮา
วิ่งมาแล้วส
องครักษ์
ลงหินมูหินมูดาว
องตัว
สวย
น็อกหนึ่ง
กดไว้แน่กดไว้แน่แลนอยู่ ยากับว่ามียาไก่น้องไว้เบิดแล้ว
นี่วิ่งมาเอายาเดี๋ยวเรา drop ให้
โอ้โห เหมือนล่อกันไปตายอ่ะ เอาเรียบร้อยเรียบร้อยบางนั้นกูว่าแล้ว
สิเข้าหินอยู่แล้ว สิเข้าหินอยู่แล้วไหม อิหยังวะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ครับ
ไม่อ่อนให้หน่อยเหรอ
อ๋อ อ่อนแล้วเนี่ย
ขอ
อ่อนมากเลยเฮ้
อิหยังลอยมาน่ะ
ย เฮ้ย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 กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง กระดิ่งแมว
นอกอีก
โอ้ บักโดง กูหยิบปล่อยได้บาทเนี่ย กูเลยบ่ได้ยิงมันเนี่ย
เออมียาเนาะเฮ็ดจั่งใดเนี่ย
มันจะล่มอีกนะ ยาพันกับบ่มีบ่เอา
มีอยู่ วงมาเนาะ แล่นไปขวาแล้วพี่ มันดักเราเต็มที่เลยวะ
มันนอนยิงเลย
ได้แค่มอง แต่ว่ามือต้องไม่ได้
โอ้ย อะไรที่เห็นก่อนนั่นแหละลูกหลังตลกพามั่วไม่มีสิทธิ์ชุบกูดอกมึงอ่ะ คนแบบมึงอ่ะฝีมือแบบมึงไม่ได้ชุบกูดอก
จบเบิ่งจบเบิ่ง ข่อยบ่ยอมมันฆ่าข่อยดอก ปั๊บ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 
คือ ช่วงนี้แหละไกลอ่ะช่วงนี้มันไกลโดงช่วงกูเรียนอ่ะ
เอ้าหัวแตก
ไปมันปั๊มยา นี่แหละช่วงกูถือ
โปรดติดตามตอนต่อไป
จบคือน้ำตา และรักที่ยังไม่เคยจางหาย แม้ว่าวันนี้เธอจะอยู่แสนไกล แต่ความทรงจำดีๆ